ช่องสแครี ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องเล่าผีมหาลัยไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ตึกวิศวะห้องน้ำหญิงที่มีวิญญาณหญิงสาว ในตึกวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมีเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ติดอยู่บนผนังของห้องน้ำหญิงชั้นบนสุดที่นี่เป็นสถานที่ที่มีผู้เล่าขานกันว่า เคยมีนักศึกษาสาวจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่เสียใจอย่างหนัก จากการถูกทิ้งโดยหนุ่มวิศวกรรมศาสตร์ทำให้เธอตัดสินใจผูกคอตาย ในห้องน้ำแห่งนี้ ทุกวันนี้ยังคงมีคนพบเจอเหตุการณ์แปลกๆในห้องน้ำนี้ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนเมื่อใครเข้ามาใช้งานจะมีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น จากศาลเจ้าที่อยู่บนผนัง และเมื่อมองไปจะเห็นเงาหญิงสาวผมยาวในชุดนักศึกษากำลังนั่งร้องไห้หากใครจ้องมองนานๆ จะพบว่าดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสด และมีเลือดไหลออกมาศาลเจ้าแห่งนี้ยังคงมีดอกไม้ธูปเทียน และน้ำแดงวางไว้เสมอเป็นสิ่งที่คนในที่นี้เชื่อว่า ต้องทำเพื่อสงบวิญญาณเธอให้ไม่ออกมารบกวน บันไดหลอกผีที่ตึกบี บันไดสู่ความตาย ตึกบีของมหาวิทยาลัยมีบันไดที่แปลกประหลาดตั้งไขว้กันไปมาแม้ดูสวยงามแต่กลับมีบางสิ่ง ที่ทำให้รู้สึกอึดอัด บริเวณนี้เคยเป็นลิฟต์มาก่อน แต่ในระหว่างการก่อสร้างมีคนงานตกลงมาตายยออย่างน่าสยดสยอง หลังจากนั้นมีเรื่องเล่าว่ามีคนเห็นเงาของคนงานที่ตายเดินขึ้นลงบันไดในเวลากลางคืนบันไดนี้ จึงถูกออกแบบใหม่ เพื่อหลอกวิญญาณให้ ไม่สามารถหาทางออกจากที่นี่ได้ บางคนที่เดินขึ้นบันไดนี้ในเวลากลางคืน จะรู้สึกว่าบันไดเหมือนยาว ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อมองไปรอบๆ จะเห็นเงาดำเคลื่อนไหวตาม หลังมาใกล้ๆมีเสียงกระซิบเบาๆบอกว่า อย่ามองกลับมาหากใครกลัวจนต้องวิ่งหนีจะพบว่าทางหนีถูกตัดขาด และวิญญาณของคนงานจะปรากฏตัวมาขวางทางหนีไว้ ตึกทรงไทยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ตึกแห่งวิญญาณที่ไม่มีหัว ตึกทรงไทยของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ เป็นตึกเก่าแก่ที่ถูกสร้างมาพร้อมกับการก่อตั้งมหาวิทยาลัย แต่ในระหว่างการขุดดินเพื่อก่อสร้าง ได้พบกับโครงกระดูกที่ไม่มีหัวจำนวนมากทำให้บรรยากาศรอบๆตึกนี้กลายเป็นที่วังเวง และน่ากลัวอย่างยิ่ง ในช่วงกลางคืนตึกทรงไทยจะมีเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในตึกเลย และบางครั้งคนที่เดินผ่านตึกนี้ จะได้ยินเสียงเหล็กชนกันคล้ายเสียงโซ่ตรวนเมื่อมีการตรวจสอบพบว่าบริเวณนี้เคยเป็นลานประหารมาก่อนนักศึกษาหลายคนเล่าว่าเคยเห็นเงาวิญญาณของคนที่ไม่มีหัวเดินวนเวียนอยู่รอบตึก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เงียบสงัดวิญญาณเหล่านี้จะเดินผ่านหลังคาดและบางครั้งจะมีเสียงร้องครวญครางของวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ตำนานลึกลับของเจ้าคุณทหาร ที่ดินที่มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ในปัจจุบันเป็นที่ดินที่ได้รับบริจาคมาจากเจ้าคุณทหาร ซึ่งในอดีตเป็นผู้ที่มีอำนาจและโหดเหี้ยมบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งซ่องสุมของโจรแขกที่ถูกเจ้าคุณทหารจับและประหารชีวิตด้วยการตัดหัววิญญาณของโจรเหล่านี้ จึงกลายเป็นผีเจ้าที่ที่คอยเฝ้าดูแลและปกป้องสถานที่หากใครเข้ามาล่วงเกิน หรือไม่เคารพต่อเจ้าที่จักต้องพบกับความโชคร้ายและประสบเหตุการณ์น่ากลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทุกวันนี้นักศึกษายังคงรู้สึกถึงบรรยากาศลึกลับ และน่าขนลุกของสถานที่นี้บรรยากาศวังเวงและเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อๆกันมาทำให้มหาวิทยาลัยนี้กลายเป็นที่รู้จักในด้านเรื่องผีและความลึกลับที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนที่เคยมีประสบการณ์อย่างใกล้ชิด สเครีผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ